ขั้นตอนการปฏิบัติงาน ผ่านแอปพลิเคชันของพนักงานเวรเปลและคอลเซ็นเตอร์ 1. การรับเคสจากพยาบาล และการจ่ายเคสให้พนักงานเวรเปล การรับข้อมูลจากพยาบาลนั้นจะต้องมีการสอบถามข้อมูลให้ครบถ้วน เช่น ประเภทรถ การใช้ถังออกซิเจน ให้รับผู้ป่วยจากจุดไหนไปยังจุดไหน เป็นต้น และก่อนวางสายทุกครั้งจะต้องมีการทบทวนข้อมูลกับทางพยาบาล จากนั้นนำข้อมูลลงมากรอกในแอปพลิเคชัน โดยแอปพลิเคชันนั้นจะมีแถบเรียกขนส่งผู้ป่วย เมื่อคลิกแล้วจะมีข้อมูลให้กรอก ประเภทรถ ชื่อผู้ป่วย remark เพิ่มเติม สถานที่รับ และสถานที่ส่ง จากนั้นคลิกยืนยัน ต่อมาจะเป็นการจ่ายเคสให้พนักงานเวรเปล ซึ่งจะสามารถดูได้ว่าพนักงานเวรเปลคนนั้นว่างงานหรือว่าปฏิบัติงานอยู่ หากพนักงานปฏิบัติงานอยู่จะขึ้นสถานะปฏิบัติงาน หากว่างจะขึ้นสถานะว่าง จ่ายเคสและกดยืนยัน 2. การรับเคสจาก call center เมื่อ call center จ่ายงานมาเรียบร้อยแล้ว จะมีข้อมูลของผู้ป่วยและรายละเอียดต่างๆ ในการจัดเตรียมอุปกรณ์ในการรับส่งผู้ป่วย จากนั้นกดรับงาน เมื่อถึงจุดรับผู้ป่วย ให้กดรับผู้ป่วยแล้วสแกน QR Code จากนั้นนำผู้ป่วยส่งสถานที่ปลายทางตามร้องขอ 3. จบเคสและสแกนปิดงาน เมื่อส่งผู้ป่วยสำเร็จแล้ว กดคำว่า ส่งผู้ป่วย แล้วสแกน QR Code เพื่อปิดงาน จากนั้นกดยืนยันเพื่อรอรับเคสต่อไป การทำงานทุกครั้งจะมีสถานะแจ้ง หากไม่สำเร็จจะไม่ถึง 100% หากสำเร็จจะครบ 100% ขอขอบคุณครับ